สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาปลูกต้นกวักมรกตนะคะ พอดี เจอว่ากวักมรกตที่เพาะไว้เขาแตกหน่อแล้วอะค่ะ ก็เลยจะเอามาปลูกเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เขามีหน่อเล็กๆออกมา เดี๋ยวจะลองคุยดูว่า ในกระบะเนี้ย มีหัวอยู่ไหม เพราะว่ามีใบหลายใบที่ ที่เสียบไว้แล้วก็แห้งๆไปอะค่ะ น่าจะมีหัวอยู่ในนี้ เพราะวันก่อนลองรื้อดูมี ได้เอาหัวมาปลูก ก็ลองรื้อดูนะคะ นี่ไง นี่ ไม่ใช่ก้อนหินนะคะ มีรากด้วย เป็นโขดของเขานี่มีหน่อด้วยค่ะ มีหน่อด้วย เดี๋ยวล้าง เดี๋ยวล้างดินดูก่อน นี่ค่ะ ล้างดินออกก็จะเป็นอย่างนี้ มีหน่อด้วย มีราก มีโขด ตอนแรกนึกว่าเน่าตายหมดแล้ว พอดีมาแค่แค่ดูมันมีก็เลย เดี๋ยววันนี้จะ ลองแค่ดูทั้งหมดเลย เสียบเสียบไว้ก็ประมาณน่าจะสัก เกือบยี่สิบใบได้ค่ะ วันนั้นแค่ไปสองใบ อันนี้อันนี้มีต้นให้เห็นแล้ว อันนี้ก็จะเอาไปปลูกได้เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องระวังมือนะคะ นี่ค่ะ กวักมรกตใช้วิธีชำด้วยใบได้ค่ะ ง่ายด้วย แต่ก็ใช้เวลานานนิดนึงนะคะ อันนี้น่าจะใช้เวลาไปเกือบเกือบสามเดือนค่ะ ที่เห็นหน่อขึ้นมาเนี่ย นี่ค่ะ ค่อยๆหาเหมือนขุดหาสมบัติเลยเนาะ เดี๋ยวก็จะเอาไปปลูกใหม่ค่ะ เพิ่งไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาว่ากวักมรกตเขาไม่ชอบดินแฉะ นี่ค่ะหัวเล็กๆก็มี ก็ปลูกได้เหมือนกัน นี่ นี่ค่ะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ในนี้ก็คงจะ เป็นต้นขึ้นมาให้เห็นแหละ เพียงแต่ ตัดสินใจคุยนี่เพราะว่ากลัวเขาเน่าค่ะ เราใช้กระบะที่ มันไม่ระบายน้ำ ในการเพาะใบก็เลยเป็นห่วงว่า กลัวจะแฉะ ก็เลยตัดสินใจขุดดีกว่า เดี๋ยวจะได้เอามาปลูกให้มันเป็นเรื่องเป็นราว นี่ค่ะ นี่มีหน่อแล้วเห็นไหม เนี่ยค่ะ หน่อเล็กๆเนี่ยค่ะ ใบนี้ยังไม่เน่าเลย มีหน่อด้วย ส่วนใบนี้เน่าๆแล้วเกิดเน่าๆแต่ก็ นี่ เน่าก็มีหน่อเหมือนกันนะคะ นี่ไง นี่ แตกหน่อขึ้นมา มหัศจรรย์ใจมากเลยค่ะ ครั้งแรกที่รู้ว่าปลูกด้วยใบได้เนี่ย ก็ทดลองเลยไม่โดยไม่ได้ศึกษาอะไรเลย พอหาข้อมูลจริงๆก็คือเขาไม่ชอบดินแฉะ แล้วก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วยค่ะ ยิ่งหน้าฝนนี่คือ แทบจะไม่ต้องรดเลย เนี่ยค่ะ เอาไปปลูกต่อเลยเนาะ ลองคุยๆดูซิ มีอีกไหม ไม่มีแล้วค่ะ แต่ก็เดี๋ยวเอาดินนี้ไว้ปลูก ไว้ปลูกอย่างอื่น เผื่อเขามีหลงเหลืออยู่ในนี้ก็จะได้ มีต้นขึ้นมาให้เราเห็นเนาะ โอเค อ้าวยกเก็บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้แปดต้นนะคะ เอาไปล้างดีกว่า ให้ ดินเดิมหมดหมดไป เดี๋ยวเปลี่ยนดินใหม่ ปลูกดินใหม่ นี่นะคะ ได้มาแล้ว เดี๋ยวปลูกดินใหม่กัน เตรียมดินไว้แล้ว ดินที่ใช้ก็จะเป็นดินปนทรายนะคะ ดินถุงปนทรายแล้วก็มี ปูนขาวอยู่ในนี้ ผสมเข้าไป ทีนี้ก็จะปลูกรวมกันไว้อย่างนี้แหละ เขาจะได้ขึ้นเป็นกอใหญ่ๆ ก็ปลูกแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องให้จมอยู่ในดินมาก เขาจะได้โชว์โขดสวยๆ ให้ตั้งๆอยู่ข้างบนนี่แหละ แล้วเดี๋ยวรากเขาก็จะหยั่งลงไปข้างล่างเอง สังเกตดูนะคะ หน่อเขาจะเกิดขึ้นหลังใบนะ นี่ นี่ หน่อเขาจะอยู่ด้านหลังของใบ อันนี้เอาไว้ตรงกลางเนาะกำลังสวย อันนี้รากอยู่ข้างล่าง เนี่ยค่ะ นี้ได้แล้ว เดี๋ยวเอาทรายโรยตกหน้านิดหน่อย ทรายก็คือทรายจริงๆเลยนะคะเนี่ย เนี่ย ให้เขาได้ระบายน้ำดีๆ อ้าวเรียบร้อยไปรดน้ำ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกสักเดือนหนึ่งน่าจะเห็น เห็นรูปเห็นร่าง เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันนะคะ เอาต่อไปก็เตรียมใบ ของกวักมรกตเนี่ยค่ะ ไปตัดมา เดี๋ยวจะลองชำอย่างตั้งใจดูบ้างว่ามันจะเป็นยังไง ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาแล้ว กวักมรกตนี้เขาจะชำได้ทั้งใบแล้วก็ก้านนะคะ ก้านส่วนล่างก้านส่วนบนชำได้หมดเลย เดี๋ยวหามีดตัดก่อนนะคะ ต้องใช้คัตเตอร์คมๆในการตัด อันนี้เราจะชำแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ส่วนอันนี้เราก็จะตัดใบ ตึ๊บ เนี่ยค่ะ ตัดใบ เสร็จแล้วเราก็จะเอา ก้านเนี้ยเราจะแบ่งเป็นสองท่อน แบบนี้นะคะ นี่ เราก็จะฝังดินเลย ก่อนอื่นก็ฝังใบก่อน ตัวนี้นะคะ ฝังลงไปอย่างนี้เลย ไม่ต้องลึก ลงไปประมาณเซนหนึ่ง เนี่ยค่ะ แค่นี้แหละ ส่วนก้านกิ่งก้านอย่างนี้ก็เสียบลงไปเลย เสียบแบบนี้ นะคะ อันนี้ก็เสียบแบบนี้ แล้วอันเนี้ยก็จะใช้วิธีฝังนอนเลย จริงๆได้ทั้งนอนทั้งตั้งนะคะ แต่เราจะลองทำแบบนี้ว่าให้เขาอยู่ในดินแล้ว มันจะเป็นยังไง เท่าที่ดูมาคือรากเขาก็จะออกตรงนี้ค่ะ ชำน้ำก็ได้นะคะ วิธีนี้แต่ว่าต้องขยันเปลี่ยนน้ำทุกสัปดาห์ ก็เลยไม่เอาดีกว่า ชำดินเลยดีกว่า ทิ้งไว้ได้ ไม่ค่อยดูแลเลยก็ได้ค่ะ ของอันเก่าก็ไม่ได้ดูแลเท่าไหร่ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวรดน้ำก่อนนะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้เราก็จะตั้งวางในที่ร่มรำไร ยังไม่ต้องออกแดดมากนะคะ เขายังอ่อนแออยู่ โอเคนะคะ หาที่วางก่อน